สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ยายชวนเพื่อนๆมาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ จะชวนเพื่อนๆมาทำผัด เอ่อ บัตเตอร์นัทใส่ไข่นะคะเพื่อนๆ มันก็เหมือนฟักทองบ้านเรานี่แหละค่ะ ยายว่า อยากกินผัดฟักทอง แต่ว่า ฟักทองจริงๆมัน หาซื้อยากค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ไปร้านเอเชียอย่างเงี้ยมันจะไม่มี หรือร้านแขกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตามห้างในยุโรปมันก็จะมีแต่ลูกอันนี้ค่ะ บัตเตอร์นัทเนี่ย แต่ยายว่ามันก็คล้ายๆกันนะ ถึงจะไม่มากก็คล้ายๆกัน วันนี้นึกอยากกินผัดฟักทองค่ะเพื่อนๆ ผัดฟักทองใส่ไข่ ผัดให้เละๆเนาะ อร่อย ขูดออก มันเหมือนลูกไอ้เนี่ยน้ำเต้าเนาะ เหมือนน้ำเต้าบ้านเราอะ ลูกน้ำเต้า ช่วงนี้เพื่อนๆประเทศที่ยายอยู่โควิดระบาดหนักมากเลยค่ะ คนติดเยอะมาก แล้วก็คนเสียชีวิตเยอะมากเลยเพื่อนๆ ยายก็กลัวนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ ต้องไปทำงานทุกวัน ก็ป้องกันเอาเพื่อนๆ ทำไงได้เนาะ อันนี้ก็คือเหมือนถ้าก็ผัดฟักทองใส่ไข่นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ยายว่ากินมันก็เหมือนคล้ายๆฟักทองนะ ถึงมันจะไม่เหมือนมาก แต่มันก็ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ มันก็เหมือนฟักทองนี่แหละ แต่เนื้อมันจะไม่มันไม่ละเอียดเหมือนฟักทองบ้านเรา เดี๋ยวเรามาผัดกันนะคะเพื่อนๆ ยายว่าจะใส่ไข่สักสามฟอง มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้มาผัด ฟักทองใส่ไข่หรือบัตเตอร์นัทนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ยายใส่น้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียมนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ สูตรของยายนะคะเพื่อนๆ ยายจะผัดไข่ก่อนนะคะ แล้วก็แยกไข่ออกก่อน ถึงจะผัด บัตเตอร์นัททีหลังนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ยายใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอผัดไข่ให้สุกนะคะ ก็ตักไข่ออกนะคะ ว่าเติมน้ำมันลงไปนิดนึง ใส่ฟักทอง เอ่อ ใส่บัตเตอร์นัทลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเพื่อนๆใช้เวลานิดนึง เพราะว่าเราต้องผัดให้บัตเตอร์นัทมันนิ่มนะคะ พอผัดประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเราก็เติมน้ำเลยค่ะตอนนี้ เติมน้ำหน่อยนึง ตอนนี้ยายก็จะมาปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันหอย ไปประมาณช้อนนึงนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว ประมาณช้อน แล้วก็ใส่รสดี รสดีประมาณช้อนชานะคะ ใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็ม รอให้บัตเตอร์นัทของเราสุกนะคะ ยายปิดฝาไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายชิมนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ไข่ลงเลยค่ะ หอมมาก ผัดฟักทองใช่ไหม มันต้องออกหวานๆนะเพื่อนๆ ก็ต้องใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป ประมาณช้อนชา กับอีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆดูน่ากินไหม หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆดูน่ากิน ใส่ผงนัวลงไปหน่อยนึง เพิ่มความอร่อย เดี๋ยวยายขอชิม อืมอร่อยมาก ผัดฟักทองต้องออกหวานนะคะเพื่อนๆ หวานแล้วก็คือความเค็มความอะไรต้องได้ คือรสต้องได้ แต่คือหวานนำนะคะ ถึงจะอร่อย อันนี้ไม่ใช่ฟักทองเป็นบัตเตอร์นัท แต่ว่า มันก็คือเกือบคล้ายนะคะเพื่อนๆ อร่อยเหมือนกัน นี่ค่ะเพื่อนๆ ถือว่าเสร็จ ผัดบัตเตอร์นัทใส่ไข่ ให้ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ หอมมากเลยค่ะตอนนี้ พร้อมเสิร์ฟ เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ คลิปนี้ยายไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ